New BENZ_VITO W สี่สี่เจ็ด หนึ่งหนึ่งเก้า CDI อัปเกรดช่วงล่างใหม่ให้ผู้โดยสารนั่งเบาะ VIP นั่งโดยสารนุ่มนวลนั่งสบายตลอดการเดินทาง ลดอาการสะเทือนเสียงดังมายังห้องโดยสาร ติดตั้งโช้คอัพ OZY แบบ sub tank โช้คอัพ OZY monotube แบบ sub tank ติดตั้งในรถเบนซ์วีโต้ทุกรุ่นทุกโฉมนุ่มนวลหนึบนิ่งนั่งสบาย ท่านที่ใช้รถเบนซ์วีโต้ ดับเบิลยู สี่สี่เจ็ด หนึ่งหนึ่งเก้า CDI จะอัปเกรดช่วงล่างให้นุ่มนวลนั่งสบายโช้คอัพ OZY สามารถตอบโจทย์ แก้ปัญหาลดอาการสะเทือนรถเบนซ์วีโต้ทุกรุ่นทุกโฉม เบนซ์วีโต้คันนี้ติดตั้งถุงลมและระบบคอยล์สปริง และโช้คอัพมาแล้ว ผลหลังการติดตั้งความนุ่มนวลยังไม่มากพอ จะอัปเกรดช่วงล่างใหม่ให้นุ่มนวลนั่งสบาย เราขอแนะนำโช้คอัพ OZY แบบ sub tank ที่ลูกค้ามาติดตั้งการันตีด้วยผลงานมากมาย ลดอาการสะเทือนในห้องโดยสารโช้คอัพ OZY แบบ sub tank เป็นโช้คอัพ OZY แบบ monotube ขนาดกระบอกเดี่ยวลูกสูบใหญ่ มีระบบวาล์วออโต้โช้คอัพ OZY แบบ sub tank แยกห้องแก๊สห้องน้ำมัน สามารถบรรจุแก๊สและน้ำมันได้เยอะ เซตค่าความนุ่มนวลหนึบนิ่งได้ตามขนาดของพื้นที่ของกระบอกลูกสูบ ติดตั้งคู่สปริง หรือระบบถุงลมในตัว สามารถเพิ่มความนุ่มนวลในการนั่งโดยสารโช้คอัพ OZY ที่มีระบบวาล์วออโต้ควบคุมการดีดของคอยล์สปริงได้ดี ควบคุมระบบถุงลมได้ดีทำให้อาการสะเทือนลดอาการโคลง เราสามารถเซตค่าถุงลมให้นุ่มนวลหนึบนิ่ง เข้ากับตัวโช้คอัพ OZY แบบ sub tank ได้โช้คอัพ OZY ที่มีระบบวาล์วออโต้ควบคุมการดีดของคอยล์สปริงได้ดีทำให้อาการสะเทือนลดลง เพิ่มความนุ่มนวลในการนั่งโดยสาร และลดอาการโคลง ผู้โดยสารนั่งโดยสารนุ่มนวลนั่งสบายตลอดการเดินทาง ท่านเจ้าของรถเบนซ์วีโต้ทุกรุ่นทุกโฉม อัปเกรดช่วงล่างมา อยากอัปเกรดช่วงล่างให้นุ่มนวลมากสบายมากยิ่งขึ้น ขอแนะนำโช้คอัพ OZY สามารถติดตั้งร่วมกับระบบถุงลมและระบบคอยล์สปริงได้โช้คอัพ OZY แบบ monotube ขนาดกระบอกใหญ่ลูกสูบใหญ่ เพิ่มความนุ่มนวลในการนั่งโดยสารทำให้ผู้โดยสารนั่งเบาะ VIP นั่งโดยสารนุ่มนวลนั่งสบายเบนซ์วีโต้ ดับเบิลยู สี่สี่เจ็ด เบนซ์วีโต้ ดับเบิลยู หกสามเก้า ทุกรุ่นทุกโฉมนุ่มนวลหนึบนิ่ง เบนซ์วีโต้ ดับเบิลยู สี่สี่เจ็ด หนึ่งหนึ่งเก้า CDI อัปเกรดช่วงล่างให้ผู้โดยสารนั่งเบาะ VIP นั่งโดยสารนุ่มนวลนั่งสบายโดยโช้คอัพ OZY แบบ sub tank การันตีด้วยผลงานมากมาย สนใจติดต่อเมอร์สี่คูณสี่บนถนนรามอินทรากิโลเมตรที่ เจ็ด